สวัสดีทุกคนมาพบกันอีกแล้วกับ TRIP I GO ทริปต่อจากคลิปวันเสาร์ที่พาทุกคนไปเบิ่งปาข่าเนาะเดี๋ยวนี้เฮาหยุดรับประทานอาหารเที่ยงหรือว่ากินข้าวสวย เดี๋ยวสิมารีวิวอาหารเนาะทุกคนเนาะ นี่ อันนี้เป็นอาหารเที่ยงของคน อันนี้สำหรับอีกบริษัทหนึ่งนะบ่แม่นบริษัทเฮาหรอก ที่เขากินมันจะเป็นมันบดเนาะ แล้วก็มีข้าวจี่แล้วก็มีบาร์บีคิวแล้วก็มีไข่ อันนี้เป็นอาหารเที่ยงที่เราจะกิน โอเคเดี๋ยวข้างเบื้องนั้นจะเป็น ของ ข้าวผัดหลายก่อนเนาะ นี่เลย จะเป็น ข้าวจี่เนาะแล้วก็เป็นข้าวผัด เป็น box เลยเนาะตามแขกที่มาเนี่ยเนาะ ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวขอสิกินตัวนี้เนาะสำหรับมื้อนี้เนาะนี่สิให้เบิ่ง นี่จะเป็นลักษณะนี้ โอเค แต่ว่าเขาจะเอาบาร์บีคิวสอดใส่ทั้งในของข้าวจี่อีกทีหนึ่งเนาะ
นี่ก็เอิ้นปิ้งโฮมบุใหญ่
นี่เอิ้นปิ้งหัวใหญ่ อันนี้เป็นเชฟกระทะเหล็กเนาะ
เซฟกระทะลาว
โอเค กระทะลาว โอเค อันนี้มันสีเพิ่นปิ้งแล้วทุกคนเห็นบ่
แม่นละ
สุดยอดเลยเป็นตากินขนาดเลย ก็คือเป็นไก่ นี่ นี่ทุกคน บาร์บีคิวที่เราจะกินมื้อนี้ไก่และกันผัก
บาร์บีคิวฝรั่ง
สุดยอดเลยว่าซั่น บาร์บีคิวทุกคนมื้อนี้อาหารเที่ยง นี่เชฟขันยอดเลย ก็ถือว่าใหญ่ขนาดเลยทุกคน โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา ถ่าก่อนเบิ่งเนาะเดี๋ยวไปกินข้าวนำกันเลย ไป เดี๋ยวเรายังมีข้าวผัดทุกคน นี่เนาะกับข้าวจี่
ที่
นอกจากนั้น
ต่างกัน
สำหรับ vegetarian บ่นี่นะ
อันนี้มัน
โอ้
คนละทั่วเนาะ
คนละ ทั่วเนาะ โอเคทุกคนนั่นเป็นอาหารที่เราจะกินในตอนเที่ยงของมื้อนี้เนาะเอาเป็นว่า เดี๋ยว เราไปเจอกันอีก จอยเฮากินข้าวสวยเดี๋ยวตอนกินข้าวข้อยก็สิรีวิวอาหารให้ทุกคนเบิ่งอีกเนาะเทื่อหนึงว่าสิเป็นจั่งใดเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวนี้ค่อยได้ละเป็นข้าวผัดแล้วก็เป็นบาร์บีคิวเนาะ มี2อันบาร์บีคิวไก่กับบาร์บีคิวเป็นผัก รวมเนาะก็คือเป็น vegetarian เนี่ยเนาะแล้วมีข้าวจี่อันหนึงโอเคเดี๋ยวข้อยจะไปนั่งหาบ่อนนั่งกินคักๆแซ่บๆเลย กินข้าวอยู่ไร่อยู่นาหรือว่าอยู่โคกอยู่ป่าคือเก่าทุกคนมา
ให้อยู่หน้าคือเก่าเหมือนเหรอ
กิน เปิดออกมาเป็นบ่
เนี่ย
เอา บาร์บีคิวนี้สอดใส่เข้าไปเลยนี่
ปกติเนี่ย
เป็นใส่เนาะนี่ทุกคนแล้วก็กัดโอ้ข้ามใหม่ แต่ขอยสิบ่กินอีกสิหรอกมันสิยากขึ้นไปเนาะ
กินผักมันดีเอาบ่เพิ่มบ่
จับ ฮะ มันข้าวผัด
นี่
โอเคทุกคนเอาเป็นว่าข้อยก็จะบ่รีวิวหยังหลายเด้อเนาะอันนี้แม่นทั่วที่ข่อยมานำ มีบาร์บีคิวมีข้าวผัดแล้วก็มีข้าวจี้ให้เนาะ ถือว่าแซ่บหลายบาร์บีคิวก็จะมีเป็นแบบ vegetarian เนาะสำหรับคนบ่กินซี้นแล้วก็มีบาร์บีคิวไก่นำเนาะ ถือว่าแซ่บข่อยมักหลายเนาะโอเคทุกคนตอนนี้กินข้าวสวยเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนก็เตรียมพร้อมแล้วเราจะขึ้นเรือต่อ ไปที่คอนพะเพ็งเนาะบัดนี้เนาะใช้เวลาประมาณ15นาทีในการพายเรือ ขี่เรือคายักคือเก่าเนี่ยเนาะทุกคนโอเคไปขึ้นเรือกันเลย โอเคเราถามมามื้อหนึ่งบ่ฮ้อนบ่ตีนเพราะว่าข่อยบ่ฮ้อนเนาะเพราะว่าข่อยเอาใส่เกิบนี้มา เป็นเกิบ กีฬานี่แหละเนาะเกิบสปอร์ต หากว่าผู้ใดบ่ใส่เกิบมันจะฮ้อนแฮงเนาะอยู่หาดทรายนะโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้ข่อยอยู่เรือแล้วทุกคนนี่ มันจะมี3บริษัทอยู่นำกันทุกคนบริษัทหนึ่งจะเป็นสีเหลืองนี่เลย อีกบริษัทหนึ่งจะเป็นสีนี่สีเหลืองกับสีเขียวแล้วบริษัทที่ข่อยมาเป็นสีแดงกับสีเหลืองนี่ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขึ้นเรือต่อ ไปคอนพะเพ็งต่อ ไปทุกคนขึ้นเรือต่อแล้วก็ เดินทางไปอยู่ที่คอนพะเพ็งต่อ แล้วสิพารูปบรรยากาศหรือว่าถ่ายวิดีโอให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าเฮาไปคอนพะเพ็งแล้วจะไปควรไปเบิ่งอยู่จุดใดแน่เนาะจุดชมวิวงามๆเนาะโอเคลุยกันต่อไป อันนี้มันทีมลูกทัวร์ที่เขาจะ เดินทางไปพร้อมๆกันเนี่ย โอเคหลายคนเขาก็เตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวข่อยจะขึ้นเรือคือกันนี่ แล้วก็เตรียมเนาะแต่ก่อนอื่นหมดเดี๋ยวใส่ เสื้อชูชีพก่อน life jacket ทุกคนปลอดภัยไปก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไป ลุยต่อ ที่คอนพะเพ็ง ไป let's go ตอนนี้เรากำลังจะขี่เรือ คายักคือเก่านี่แหละเนาะออกไปที่คอนพะเพ็งเลย มันก็อาจจะใช้เวลาประมาณ15นาทีโอเคเดี๋ยวจะถ่ายรูปจะถ่ายวิดีโอบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะตามที่แนวทางที่เราพายเรือไปแล้วก็ไปพบกันอยู่ที่คอนพะเพ็งเลยไป สุดยอดทุกคน เรือลำหนึ่งเขาก็จะให้พาย สองคนเนาะหรือว่าพายจะขี่3ก็ได้หรือว่าพายจะขี่1ก็ได้แล้วแต่ใจเนาะเขาสามารถเลือกได้แต่ข่อยเลือกนี่แม่น พายสองคนเนาะเพราะว่าข่อยจะ <laughs> ได้มีเวลาในการถ่ายวิดีโอนำเนาะอีกผู้หนึ่งนี่ทางหลังเลยเราจะเป็น ทีฝ่ายเนาะ โอเค ตอนนี้เขากำลังจะมุ่งหน้าไปอยู่ที่ อีกฝั่งหนึ่งของดอนข่อยบ่ฮู้ว่าดอนหยังนี่แหละแต่เขาจะขี่รถต่อไปอีกไปคอนพะเพ็งเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปพบกันอยู่ที่ แคมป์หาดเลยเนาะไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดฝั่งที่เราจะจอดเรืออยู่นี่เนาะ หลังจากนั้นก็จะขึ้นรถ ใหญ่เนาะ ไปที่คอนพะเพ็งต่อ โอเคเดี๋ยวเราจอดเรืออยู่นี่เนาะเห็นป่ะ เนี่ย เขากำลังจอดเนี่ยหลังจากนั้นขึ้นรถไปคอนพะเพ็งต่อ ไป โอเคทุกคนตอนนี้เราจะขี่รถต่อเนาะไปที่คอนพะเพ็ง โอเคทุกคนเดี๋ยวนี้เราเดินทางมาฮอดที่ คอนพะเพ็งเลยเนาะ มีแต่เรา จะย่างเข้าไปทางด้านในเลย โอเค ย่างเข้าไปในสภาพนี้แหละทุกคน เปื้อนหลายเนาะเพราะว่าเราขี่เรือคายักมา โอเค บรรยากาศข้อยเคยมาเลยตัวนี้แล้วเทื่อนึงเนาะเขตนี้แต่ว่าตอนนั้นข้อยยังบ่ทันเฮ็ดคลิปเทื่อแต่ว่ากลับมาครั้งนี้เป็นครั้งที่2ข้อยโอเคก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิพยายามถ่ายบรรยากาศรวมๆอยู่เขตคอนพะเพ็งนี่ให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลย อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเนาะเราสามารถเล่น zipline อะไรทุกคนแม่น zipline อยู่ Liphi เขาบอกเนาะบอนที่พาทุกคนไปเบิ่งอยู่คลิปก่อนอันนี้มื้อเช้านี้เนาะ อันนี้แม่นเด้อ คอนพะเพ็งให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวสิว่าขี้ตัว <laughs> โอเคน้ำตกตาดคอนพะเพ็ง เดี๋ยวเรา ย่างเข้าไปข้างใน แล้วก็ไป ชม บรรยากาศข้างในกันเลย โอเคทุกคนแต่ตอนนี้ข้อยก็เลยย่างมาฮอดอยู่ที่จุด viewpoint เนาะเนาะจุดชมวิวของตาดคอนพะเพ็ง นี่ทางด้านล่างเลย เสียงมันก็อยากบนนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเสียงน้ำตกตาด แต่เดี๋ยวข้อยสิไปเบิ่งอยู่จุดที่ว่าสามารถยืนเบิ่งบรรยากาศได้เต็มๆเนาะ เห็นว่าทุกคน ถ้าจุดตัวนั้นเป็นจุดที่ว่าเป็นจุด viewpoint เดี๋ยวย่างไปทางหน่อยเนาะ นี่ทุกคน เห็นป่ะ ตามที่ข้อมูลเนาะเขาบอกว่า เป็นน้ำตกตาดที่ใหญ่ที่สุดในอาซีตะวันออกเฉียงใต้เนาะอยู่ที่คอนพะเพ็งเนี่ยเพราะมันกวมเนื้อที่หลายเฮกตาร์เนาะบ่แม่นหลาย ข้อยบ่ฮู้ว่าหลายหยังเขิน หลายเมตรแหละเนาะโอเค แต่ว่าสิ่งสำคัญเด้ก็มาเห็นนี่ทุกคนนี่ มาเห็นซี้นกวางเขาตากซี้นกวางเห็นบ่ กี่สร้างเอาวะ จักตอน เขาตากซี้นกวาง ซี้นหมูซี้นควายซี้นงัวแหละเขาขึ้นมาเนาะนี่ก็เป็นจุด อีกจุดหนึ่ง ที่เราสามารถเห็นได้ทุกคน นี่ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะย่างมาอีกอยู่ จุดหนึ่งอีกเนาะที่เราจะมาเบิ่งซึ่งเป็นจุดที่ว่า เขาให้ ถ่ายรูปงามสุดอยู่นี่เนาะทุกคน เป็นจุดที่ชม ทัศนียภาพของน้ำตกคอนพะเพ็ง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่างามส่ำใด มีขั้นใดให้ลงซ้ำขั้นใดให้ลงนำ ถ้าจะเห็นวิวมันต้องได้ย่างลงไปลุ่มพุ่นทุกคน โอเค เพื่อท่านผู้ชม ทุกๆคน เดี๋ยวขอจะพาย่างลงไปเนาะ อยู่ใกล้กับน้ำตกเนี่ย เพื่อจะได้เห็นบรรยากาศแบบ Exclusive เพิ่นมาเนาะแบบใกล้ๆกันเลยเนาะ ไป นี่ กันอย่างอันนี้แม่นทีมลูกทัวร์เฮาเองเนี่ยทุกคนที่มานำกันเนาะ แต่จากหัวในเด้อทุกคนจากหัวนิดนึง มาบางแล้วนี่น้ำมันสูงกว่านี้เนาะเข้ามา นั่นแล้วตัวนี้เขาจะบ่เห็นบ่สามารถย่างลงมาได้ แต่เดี๋ยวนี้น้ำมันบกเนี่ยด่ะ แต่มันจะมี จุดชมวิวเฮาถ่ายรูปอยู่นี่เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย นี่ทุกคน อันนี้แม่นไม้ที่มันได้มานำๆทุกคน เป็นกิ่งใหญ่เลย
There's some serious energy in that water, right?
Really?
If you are in there, you're
Yeah, sure.
so fast.
Yeah, so strong. ทุกคนเห็นบ่น้ำไหลแบบแห้งเลย โอเคทางด้านหลังนี่ก็จะเป็นจุดที่ว่านักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปทุกคนเนาะ ถ้าน้ำไหลแห้งขนาดอยู่จุดเทิงสุด เดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆนี่ บรรยากาศดีทุกคน เห็นบ่ทุกคน นี่ โอเคทุกคนข่อยคิดว่าจุดนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่เฮาชมวิวน้ำตก Khonephapheng ที่สวยงามที่สุดแล้วเนาะที่นี่เนาะ เห็นบ่เบื้องหลัง หลายคนก็ขึ้นไปอยู่เทิงเพราะว่าเขาจะไปถ่ายรูปเอาวิวแบบงามๆเนาะแบบอยู่ในรูปที่เขาถ่ายอยู่เทิงนั่นแหละโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้ข่อยก็ได้เวลาที่จะย่างกลับไปเดี๋ยวไปขึ้นรถขึ้นเพราะว่าเขาจะต้องเดินทางไปหน้ากระสังแล้วก็ข้ามไปดอนเดชคือเก่าอีกเนาะโอเค เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ อ้อมๆให้ทุกคนเบิ่งแล้วก็ ที่ว่าเดินทางกลับไปเนาะไป